แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ถ้ามีคนยื่นวันนี้ รอตีวันที่2 3 4ก็จะนัดตีให้ไม่ได้ตีเลย
ตีวันนี้เลยได้ปะ
ดี
ใจเย็นนะเพื่อนนอนแล้ว
เอาว่าตึกตึกตึกท่าเรือ
เขาเอาเอ้ยโหเขาแต่ว่าเขารอแถวไหนวะเจอไวมาก
ก็ดีแหละผมมาจะได้ตัดสินใจง่าย เล่นหรือไม่เล่นจะได้ตัดสินใจง่าย
GTB ขับไปเมืองบนเลย
รถผมโอนไปหมดแล้ว
ยิงล้ออะไรปะล่ะ มีอยู่แม็กนึง
ไม่คิดว่าว่าง
อาจจะไปดูหรือเปล่าว่าเราจะไปเช่าปูนไหม
ง่ายๆ GTB สีอะไรแค่นั้นแหละ
สีดำสีดำ
อาบัตรแน่เลย
เกิดใหม่แล้วครับบัตรเกิดใหม่ไปแล้ว
ซอยจุซอยจุ เขาก็แอบมาแต่เขาอยู่แถวเลขแล้ว ตอนเราไปท่าเรือต้องวนหา
ลงก่อนได้จกก่อนถูกปะ
แจ้งนะครับ
จกปูนดีกว่าไอ้เหี้ย
สภาจะประกาศให้นะครับผม
ครับ ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมพี่เห็นฮอสภาแต่ไม่เห็นสภา
เขาอยู่ตรงหน้าทางเข้าน้ำแดงเลย
มองไม่เห็นรถเลย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมา
อ๋อบนเนิน
ข้างเข้า
ผมว่า
ถ้าไม่จำกัดความเร็วอ่ะมันหนุกกว่านี้เว้ยการขับรถนะ คือผมได้ขับ คือพอผมได้ขับแบบว่ารถที่ไม่ล็อกความเร็วอ่ะ รู้สึกว่าแม่ง มีอะไรหลากลูกเล่นเยอะมากเลยอ่ะ GDP กำลังไปอันนั้นอ่ะ ไม่รู้อ่ะ GDP ใครวะ
โอ้พี่
เอาแม่คันนิ้ง
รถมาโฟนมีไหม
โอ้โห มาเร็วนะ
ถ้าจะเอาก็ยื่นเลยแม่คันนิ้งเอาเลยยื่นเลย
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ยื่นแล้วตีกันเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ตีไม่ตี
ทำไมตึกปูนมีไม่เอาอ่ะเอานี่ทำไม
ไม่มาดูเฉยๆไงพี่
มาดูเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าจะเอาก็ยื่นเลยแล้วก็ตีกันเลยแต่ผมเข้ามาเล่นก็ได้
ไม่เล่นไม่เล่นพี่
ไอ้สัส
ไม่เอาเลย
ไอ้เหี้ย ตึกปูนไม่เอามาเอาข้อหมูงงจัดเลย
ขับมาบอกมาดูเฉย
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้บอกเลยเป็นไปไม่ได้
ๆมาดูกะว่าถ้าไม่มีคนก็กะ
เออ
ปูนอ่ะมาสวมได้เลยตอนนี้
เราจะมีใครไปจบงูไหม
ไม่มีเอาเลยเดี๋ยวไปจบนู่นละ
โอเคงั้นผมประกาศให้ดิจิล่าจบต่อนะครับ
มีใครบ้างล่ะในบอเราอ่ะแก๊งเราสี่คนอ่ะ
ใครอยากจบก่อนไหมถ้าจบ
แก๊งเราสี่คนอ่ะ
ไม่รู้จะจบไปทำอะไร
ขายซื้อปืน
จกย้ายไปนู่นได้ไหมจกเราไปนู่นได้ไหม
เออน่าสนใจโอเคงั้นเดี๋ยวผมทำของดิจิล่า
เจ๊เช่ นี่มันตุ๊กแกตีนผีนี่หว่าไอ้เชี่ย
จบตอนนี้
เข้า
เชี่ย งงงงงไอสัตว์งง งง